เอาละค่ะ ข่าวใหญ่ที่หลายคนจับตากันอยู่ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ สภาผู้แทนราษฎรถูกยุบแล้วเรียบร้อย
ครับผม
แล้ววันกบัตรเลือกตั้งครั้งใหม่ก็เคาะมาแล้ว เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่รายงานข่าวนะคะ แต่จะมาส่องเบื้องหลังกันจริง ๆ ว่าทำไมต้องยุบสภาในจังหวะนี้ ภาพรวมการเมืองก่อนเลือกตั้งมันเปลี่ยนไปแค่ไหน แล้วก็ตัวแปรสำคัญอะไรที่จะชี้ขาดผลแพ้ชนะในสนามนี้
อืม
แหล่งข้อมูลในมือเราก็มีครบเลยค่ะ ตั้งแต่เอกสารราชการอย่างพระราชกฤษฎีกายุบสภา ไทม์ไลน์จากกกต บทวิเคราะห์เข้มๆจากสื่อหลายสำนัก ไปจนถึงผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเลย
ใช่เลยครับ เป็นการกลับสู่สนามเลือกตั้งที่ต้องบอกว่าเร็วกว่าที่หลายคนคาดไว้พอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย มีเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าแค่พาดหัวข่าวที่เราเห็นกันเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย ทำไมต้องเป็นตอนนี้ ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะคะ เหตุผลทางการที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เขาว่าไว้อย่างไรคะ
ครับ ถ้าเอาตามตัวอักษรเป๊ะๆเลยนะฮะ ในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเขาให้เหตุผลหลักๆ ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย มีสถานะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือเสียงสสในสภาไม่พอ มันก็เลยแบบทำงานลำบาก บริหารประเทศได้ไม่เต็มที่
ขาดเสถียรภาพ
ใช่ครับ ขาดเสถียรภาพ ซึ่งเขาก็ห่วงว่าจะกระทบเศรษฐกิจความเชื่อมั่นของประเทศได้ ก็เลยต้องใช้วิธีคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชน
ก็คือให้เลือกตั้งใหม่ไปเลย
เลือกกันใหม่ไปเลย ดีกว่าประมาณนั้นครับ
ซึ่งถ้าฟังผิวเผินก็เป็นเหตุผลที่คลาสสิกมากเลยนะคะ ในการเมืองระบบรัฐสภา แต่เท่าที่ที่ฉันไปดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมา ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุทางการเมือง แต่เป็นเหมือนบทที่เขียนเอาไว้แล้วหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะพอไปดูข้อมูลเบื้องลึกแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการเฉลยข้อสอบเลยครับว่าจริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
อ้าว
แต่มันเป็นดีลที่ถูกวางไว้ตั้งแต่ต้น ในบทสัมภาษณ์ของสวนรเศรษฐ์ปรัชญากร ที่อยู่ในเอกสารของวุฒิสภาเนี่ยระบุค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า รัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้นจากข้อตกลง
ข้อตกลง
หรือ MOA ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน โดยมีเป้าหมายหลักที่ตกลงกันไว้คือ จะยุบสภาภายใน 4 เดือน
โห 4 เดือน
พูดง่ายๆก็คือรัฐบาลชุดนี้มีวันหมดอายุติดไว้ที่หน้าผากตั้งแต่วันแรกที่จัดตั้งแล้วครับ
โอ้โห พอรู้แบบนี้แล้ว เหตุผลเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ประกาศออกมา ก็เลยกลายเป็นแค่ เหตุผลประกอบฉากไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเป็นแค่การทำให้ทุกอย่างมันดูถูกต้องตามขั้นตอนเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ในเมื่อมันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ พอประกาศยุบสภาปก ผลทางกฎหมายที่ตามมาทันทีมีอะไรมั่งคะ
ทันทีที่ประกาศยุบสภาสสทั้ง 500 คนก็สิ้นสุดสมาชิกภาพทันทีครับ ต้องออกจากตำแหน่งค่ะ ส่วนคณะรัฐมนตรีก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปทั้งคณะเหมือนกัน แต่ยังไม่หายไปไหนนะฮะ ต้องทำหน้าที่เป็นรัฐบาลรักษาการไปก่อน
อ๋อ ยังทำงานอยู่
ครับ จนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ ซึ่งอำนาจจะถูกจำกัดลงไปเยอะมาก จะอนุมัติโครงการใหญ่ ๆ ที่มีผลผูกพันรัฐบาลหน้าไม่ได้
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือกกตต้องจัดการเลือกตั้งให้เสร็จภายใน 45-60 วัน แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ วุฒิสภาได้ไม่ถูกยุบด้วยนะครับ
อ๋อ สวยังอยู่
สวยังอยู่ครับ ยังปฏิบัติหน้าที่บางอย่างได้ ซึ่งก็เป็นนกลไกที่หลายคนจับตามองในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้
การยุบสภาครั้งนี้นี่ถ้าดูข้อมูลจากวิกิพีเดียก็นับเป็นครั้งที่ 15 แล้วในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
อืม
ซึ่งมันก็เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือในหลายสถานการณ์นะคะ ตั้งแต่วิกฤตการเมืองใหญ่ๆ ความขัดแย้งในรัฐบาลเอง หรือแม้กระทั่งเป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมือง
ครับ
แสดงว่ามันก็เป็นนกลไกปกติของระบบ แต่ครั้งนี้มันอาจจะต่างออกไป ตรงที่มันเป็นเหมือนการรื้อถอนตามกำหนดมากกว่าการพังทลายเสียนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช้คำได้เห็นภาพมาก เป็นการใช้กลไกเดิม แต่ด้วยเจตนาและบริบทที่ต่างออกไป คือเป็นการยุบสภาตามสัญญาที่ให้กันไว้ล่วงหน้า
อืม
ไม่ใช่การยุบเพราะไปต่อไม่ได้จริง ๆ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อภูมิทัศน์การเมืองก่อนเลือกตั้งนี่แหละครับ
งั้นเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในเมื่อเวทีถูกจัดเตรียมไว้ตามบทแล้ว บรรดาผู้เล่นหลักในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเจ้าภาพอย่างพรรคแกนนำรัฐบาลรักษาการคือพรรคภูมิใจไทย ตอนนี้สถานะของเขาแข็งแกร่งขนาดไหนคะ
เรียกว่าอยู่ในจุดที่ได้เปรียบสุดๆ เลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ บทวิเคราะห์จากสื่อหลายสำนักอย่างหนังสือพิมพ์แนวหน้าเนี่ย มองตรงกันเลยว่า ภูมิใจไทยตอนนี้คือม้าตีนต้นที่วิ่งนำอยู่เลย
ค่ะ
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ชื่อดังอย่างผศ.ดร.สุวิชาจากนิดาโพ แล้วก็รศ.ดร.ยุทธพรอิสรชัย ต่างก็ประเมินตัวเลขสสที่ภูมิใจไทยน่าจะได้ ไว้ใกล้เคียงกันคือราวๆ 140-150 ที่นั่ง
โห140ถึง150
ซึ่งถ้าได้ตามนี้จริงก็จะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งแบบนอนมาเลยครับ
หมอ140ถึง150ที่นั่งนี่สูงจนน่าแปลกใจนะคะ เพราะถ้าจำไม่ผิดเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคนี้ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้เลย อะไรคือปัจจัยที่เปลี่ยนไปมากขนาดนั้นนะคะ แค่การได้เป็นรัฐบาลช่วงสั้น ๆ มันสร้างความได้เปรียบได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ปัจจัยมันมีหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกคือการได้เป็นรัฐบาล แม้จะสั้นๆ แต่ก็ทำให้มีโอกาสสร้างผลงานที่จับต้องได้ เข้าถึงชาวบ้านได้เร็ว
อืม
อย่างที่เห็นในข่าวของ Post Today คือการเตรียมผลักดันโครงการคนละครึ่ง plus Phase 2 ซึ่งเป็นนโยบายที่ แบบได้รับความนิยมสูงมากในอดีต แต่อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน และอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำคือ สิ่งที่สื่อตั้งฉายาให้ว่าภูมิใจดูดครับ
ภูมิใจดูดนี่คืออะไรคะ
คือการดึงตัวสสหรือนักการเมืองที่มีฐานเสียงแน่น ๆ ในพื้นที่จากพรรคอื่นเข้ามาเสริมทัพครับ
อ๋อ
เป็นการเมืองแบบ ดั้งเดิมที่เน้นตัวบุคคล เน้นเครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่ทำให้พรรคมีฐานที่แข็งแกร่งขึ้นในหลายจังหวัดที่เมื่อก่อนอาจจะไม่เคยเจาะได้เลย
ค่ะ
และที่น่าสนใจคือยังมีมุมมองที่ไปไกลกว่า 150 ที่นั่งอีกนะฮะ อย่างคุณณัฐคันพาย ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักวิเคราะห์การเมืองอิสระ แกมองไปถึงขั้นว่าอาจจะเกิดปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ได้ถึง 200 ถึง 230 ที่นั่งเลย
230 ที่นั่ง นั่นมันเกินครึ่งของสภาไปแล้วนะคะ ซึ่งการเมืองแบบดูดที่ว่ามานี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันคือการเมืองแบบดั้งเดิม แต่ถ้าเราจะพูดถึงการเมืองที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง คือการเมืองที่ขายอุดมการณ์เป็นหลัก ก็ต้องหันมาดูที่พรรคประชาชนหรือพรรคส้มเดิม
ครับ
สถานการณ์ของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เคยเป็นผู้ชนะแบบถล่มทลายมาแล้ว
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของการเลือกตั้งครั้งนี้เลยครับ และอาจจะเป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดสำหรับกองเชียร์พรรคด้วย
เหรอคะ
ครับ มีนักวิเคราะห์ในคอลัมน์ของแนวหน้า ใช้คำที่เห็นภาพมาก เขาตั้งฉายาเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า The Orange Crash
The Orange Crash ส้มร่วงเลยเหรอคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ หรือวิกฤตศรัทธาสีส้มที่พรรคกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ สาเหตุหลักก็มาจากข่าวฉาวที่อดีตสสคนสำคัญของพรรคไปพัวพันกับเครือข่ายเว็บพนันแล้วก็คดีฟอกเงิน
โอ้โห อันนี้กระทบแบรนด์ของพรรคแบบเต็มๆเลยนะคะ
เต็มๆเลยครับ เพราะมันกระทบโดยตรงและรุนแรงมากกับภาพลักษณ์พรรคคนรุ่นใหม่ โปร่งใส ต้านโกง ซึ่งเป็นจุดขายหลักและเป็นหัวใจของพรรคมาตลอด
แล้ววิกฤตศรัทธานี้มันส่งผลต่อตัวเลขคาดการณ์ที่นั่งสสมากน้อยแค่ไหนคะดิฉันเห็นตัวเลขที่ออกมานี่แตกต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ครับ และความแตกต่างของตัวเลขนี่แหละครับ ที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ข้อมูลจากไทยรัฐระบุว่าพรรคประชาชนเองยังคงตั้งเป้าหมายไว้สูงลิบลิ่ว คือ 20 ล้านเสียง หรือจะคิดเป็นจำนวนสสก็คือประมาณ 250 ที่นั่ง
250
เพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลย แต่ในทางกลับกันนักวิเคราะห์ภายนอกมองว่าสถานการณ์มันหนังคนละม้วนเลยครับ
อืม
คุณณัฐคันภัยคนเดิม คาดการณ์ว่าจากที่เคยได้ 151 ที่นั่ง ครั้งนี้อาจจะลดลงเหลือแค่ 50-70 ที่นั่งเท่านั้น
โห ต่างกันเยอะมาก
ขณะที่ดรสุวิชาจากนิดาโพลประเมินไว้ในแดนบวกขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 120-130 ที่นั่ง ซึ่งก็ยังต่ำกว่าของเดิมอยู่ดี
เดี๋ยวสิคะ ตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ ฝั่งหนึ่งคือความฝันของพรรคที่อยากจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวด้วยสส250 คน แต่อีกฝั่งคือการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่มองว่าอาจจะเหลือสสไม่ถึง100ด้วยซ้ำ
ครับ
ช่องว่างตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันคือการมองโลกในแง่ดีเกินไปของพรรค หรือว่านักวิเคราะห์มองข้ามพลังเงียบอะไรไปหรือเปล่า
มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดมหึมา ระหว่างความเชื่อมั่นภายในพรรคกับกระแสสังคมภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วครับ
อืม
วิกฤตศรัทธาครั้งนี้มันไม่ได้กระทบแค่แฟนคลับตัวยงที่ยังไงก็เลือก แต่มันสั่นคลอนฐานเสียงกลุ่มใหญ่ที่เป็นสวิงโหวตหรือกลุ่มคนที่เคยคาดหวังกับการเมืองแบบใหม่ๆที่โปร่งใส
ค่ะ
คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้โกรธ แต่พวกเขารู้สึกผิดหวัง และความผิดหวังนี้แหละครับที่น่ากลัวที่สุดในการเลือกตั้ง
พอเห็นภาพเลยค่ะ ทีนี้ในภาวะที่พรรคหนึ่งกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆ ส่วนอีกพรรคหนึ่งที่เป็นคู่แข่งหลักกำลังเจอมรสุมโลกใหญ่ แล้วพรรคใหญ่อื่นๆล่ะคะ พวกเขามองสถานการณ์นี้ยังไงและอยู่ในตำแหน่งไหนในสนามรบนี้
สำหรับพรรคเพื่อไทย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ฉายาว่าเป็น ยักษ์ใหญ่ที่หยุดนิ่ง หรือ the stagnant giant
ยักษ์ใหญ่ที่หยุดนิ่ง
ครับ คือคะแนนนิยมค่อนข้างทรงตัว ไม่ได้หวือหวาเหมือนภูมิใจไทย แต่ก็ไม่ได้ตกลงฮวบฮาบเหมือนพรรคประชาชน ตัวเลขคาดการณ์จำนวนที่นั่งเลยอยู่กลางๆที่ประมาณ 80-120 ที่นั่งครับ
ค่ะ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี้น่าสนใจ ถูกมองว่าอาจจะมีโอกาสฟื้นคืนชีพทางศีลธรรม หรือ the moral comeback
ฟื้นคืนชีพทางศีลธรรม หมายความว่ายังไงคะ
คือในภาวะที่พรรคประชาชนเจอข่าวฉาวเรื่องความไม่โปร่งใส พรรคประชาธิปัตย์อาจจะกลายเป็นตัวเลือกที่ดูสะอาด และปลอดภัยสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มอนุรักษ์นิยม หรือกลุ่มกลางๆที่กำลังผิดหวัง
อ๋อ เป็นตัวเลือกใหม่
พอสมควรครับ
แล้วยังมีพรรคกล้าธรรมอีกพรรคหนึ่งที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ
ใช่ครับ พรรคกล้าธรรมถูกมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญ หรือ Kingmaker ของการเลือกตั้งครั้งนี้เลย
Kingmaker เลยเหรอคะ
ครับ คาดการณ์กันว่าอาจจะได้สสประมาณ 40-50 ที่นั่ง ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะ แต่ในสถานการณ์ที่ไม่มีพรรคไหนได้เสียงเกินครึ่งแบบเด็ดขาด สสจำนวนนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า จะให้ขั้วไหนได้เป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล มีอำนาจต่อรองสูงมาก
โอเคค่ะ เราเห็นภาพการวิเคราะห์จากฝั่งการเมืองและนักวิชาการกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้ดิฉันอยากจะเปลี่ยนมุมมองมาที่เจ้าของอำนาจที่แท้จริงบ้าง ประชาชนทั่วไป เขารู้สึกอย่างไรกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้คะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจและอาจจะน่ากังวลนิด ๆ จากสวนดุสิตโพลครับ
ค่ะ
ผลสำรวจล่าสุดชี้ว่า ประชาชนส่วนใหญ่เกินครึ่งหรือ 56.81%บอกว่าตัวเองค่อนข้างพร้อมที่จะไปเลือกตั้งนะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มตัวอย่างเกินครึ่งเหมือนกันคือ 53.15%บอกว่า สิ่งที่กังวลมากที่สุดคือกลัวว่าจะเกิดการเมืองซ้ำรอยเดิม
คำว่าการเมืองซ้ำรอยเดิมนี่มันจี๊ดหัวใจมากเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าความทรงจำจากการเลือกตั้งปี 2566 มันยังฝังใจอยู่เลย
ใช่ครับ
ดิฉันว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองไปลงคะแนนเสียงเหมือนไปเชียร์บอลนัดชิงอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายคนตัดสินเกมกลับไม่ใช่ผลในสนาม แต่เป็นกรรมการที่ไปตกลงกันในห้องแต่งตัวหลังจบเกมอีกที
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ
ความรู้สึกแบบนี้มันบั่นทอนความเชื่อมั่นมากเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นักวิเคราะห์ของสวนดุสิตโพลอธิบายตรงกันว่า ความกังวลนี้มันมาจากประสบการณ์ตรงเลย ที่พรรคซึ่งได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่กลับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจในตัวระบบ และกระบวนการทางการเมืองที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง ว่าท้ายที่สุดแล้ว เสียงของพวกเขาอาจจะไม่มีความหมายอย่างที่ควรจะเป็น
ในเมื่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบเป็นแบบนี้ แล้วอะไรล่ะคะที่จะเป็นตัวตัดสินผลการเลือกตั้งครั้งนี้กันแน่
บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งในหนังสือพิมพ์แนวหน้าตั้งคำถามสำคัญนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่า การเลือกตั้งครั้งนี้จะถูกตัดสินด้วยกระแสหรือกระสุน
กระแสหรือกระสุน
และนี่คือหัวใจของการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งรอบนี้เลยครับ
ช่วยขยายความคำว่ากระแสกับกระสุนในบริบทนี้ให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับ กระแสในที่นี้ก็คือความนิยมเชิงอุดมการณ์ความศรัทธาในตัวพรรคนโยบายและการเมืองแบบใหม่ๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนหลักของพรรคประชาชน แต่ตอนนี้อย่างที่เราคุยกันไป กระแสที่ว่ามันกำลังแผ่วลงอย่างน่าใจหายจากวิกฤตศรัทธา
อืม
ในขณะที่กระสุนคือการเมืองในโลกความเป็นจริงที่จับต้องได้มากกว่า นั่นคือเครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่ ระบบหัวคะแนน ทรัพยากรต่างๆ ซึ่งพรรคอย่างภูมิใจไทยและกล้าธรรมถูกมองว่ามีความแข็งแกร่งในระบบนี้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด
แปลว่านี่คือการปะทะกันของการเมืองสองขั้วความคิดโดยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ระหว่างการเมืองที่ขายความหวังกับอุดมการณ์กับการเมืองที่เน้นผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่
ใช่เลยครับ และวิกฤตศรัทธาของพรรคประชาชน ก็อาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ผลักให้ผู้คนที่เคยลังเล หรือคนที่เคยเลือกเพราะกระแส แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจ
ค่ะ
หันกลับไปหาตัวเลือกที่ดูปลอดภัย และเน้นทำงานจริงในพื้นที่ของเขามากขึ้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ชี้ขาดผลการเลือกตั้งได้เลยครับ
สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้เราได้เจาะลึกการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ตั้งแต่เบื้องหลังการยุบสภา ที่เป็นผลมาจากดีลทางการเมืองที่วางแผนกันมาอย่างดี ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไปจนถึงสมรภูมิเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ
จากที่ผู้ชนะครั้งก่อนอย่างพรรคประชาชนกำลังเผชิญวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ ในขณะที่พรรคแกนนำรัฐบาลรักษาการอย่างภูมิใจไทย กลับมีโมเมนตัมที่แรงขึ้นอย่างน่าจับตา
หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดก็คือ แม้ว่าการยุบสภาจะเป็นไปตามขั้นตอนกติกา แต่การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
อืม
มันเป็นจุดตัดที่สมบูรณ์แบบระหว่างเรื่องอื้อฉาวทางศีลธรรม กลยุทธ์ทางการเมืองที่เฉียบคม ความไม่ไว้วางใจของประชาชนต่อระบบการเมือง และท้ายที่สุดคือคำถามพื้นฐานที่ว่า ในสถานการณ์แบบนี้ ประเทศต้องการผู้นำแบบไหนกันแน่
บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราดูกันมาวันนี้ มีการคาดการณ์ผลเลือกตั้งออกมามากมายนะคะ บางสำนักถึงกับใช้โหราศาสตร์เข้ามาประกอบการวิเคราะห์ด้วยซ้ำ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกัน ผลโพลก็ชี้ชัดว่า ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงกังวลว่าเสียงของพวกเขาอาจจะไม่ถูกเคารพเหมือนที่เคยเกิดขึ้น
อืม
คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ขบคิดกันก็คือ ในการเลือกตั้งที่ความเชื่อมั่นต่อกระบวนการทางการเมืองกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก อะไรคือตัวตัดสินผลลัพธ์ที่แท้จริง คะแนนเสียงในคูหาของประชาชนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ หรือเกมการเมืองที่เกิดขึ้นในห้องเจรจา หลังจากที่นับคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว